ดอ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 
ไปไอ้นี่ให้แล้ว
ไปแล้วดอดอดอ
อัพเข้าหลังได้ปะเฮ้ยไม่ได้นี่หว่า
มันเจ็บมาก
อัพหิวให้อยู่
เสร็จกูละมึง
หิวให้อยู่
<laughs> ต่อยยิก
หิวให้อยู่ สัตว์ ยิงอัพไป เหี้ยคุ้ม เดี๋ยวใส่โล่ให้แล้วใส่ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เอ้ย
ไอ้อัพเข้าไปด้วย
อ่าลอยนะผมลอยนะ
ไป เอออัพ โอเคไม่ได้ โอเคใส่โล่ให้แล้ว
มาดิสัตว์ <laughs> เจอเข้าไปเซตเดียว
นี่ใกล้แล้ว โอเค ค่อยๆอัพมาตีป้อมเฮ้ยเหี้ยตีป้อมไม่ได้โอเคคลิปมาแล้ว
ยิงเซตเดียวตายไปเลยดิ
ไปหลายตัวจังวะ
คลิปมาแล้วไปตี โอ้กูไม่รู้
มาโยกมาบนแล้ว
กูจะกลัวใครเลย
โอ้
อ่ะไปแล้วน่ะ ไปเลยไปเลย
เอาดิปลดให้โว้ย เอ้ย เอาอันติให้แล้วอันติให้แล้วอัพ อันติให้แล้วอัพอันติให้แล้ว
damage มันไม่พอแล้วดิ
โอ้ยสโลว์
อันนั้นนั่นแน
โอเค่ หิวให้ โอเค หิวให้ ตีระวังนะ
มีป้อมกันละ
คนคิวอยู่นู่น
เออ
รอ รอตัดให้อย่างเดียว
เออ
แค่เพียงได้ยิงเท่านั้น